สำหรับนายหน้าอสังหาหน้าใหม่นะคะ แล้วก็นักลงทุนที่กำลังจะกระโดดสู่สนามลงทุนอสังหาค่ะ ข้อแรกที่คุณจะรู้นะคะในการเลือกซื้อที่ดินก็คือสีของผังเมืองค่ะ สีของผังเมืองที่คุณควรจะรู้นะคะ ก่อนที่จะซื้อที่ดินทุกแปลงค่ะ อย่างเช่นว่าสีของผังเมืองเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่กำหนดศักยภาพของที่ดินเบื้องต้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีเหล่านี้นะคะ จะเป็นสีที่สามารถทำที่อยู่อาศัยทำโครงการบ้านจัดสรรได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้อยากจะทำอาคารสูง อยากจะทำโรงแรมนะคะ จะต้องเลือกเออสีแดงนะคะ หรือว่าสีส้มแบบนี้นะคะ เป็นความรู้เบื้องต้นค่ะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะซื้อที่ดิน อยากจะทำโรงงาน อยากจะทำนิคมอุตสาหกรรม ก็จะต้องไปเลือกซื้อที่ดินนะคะ สีม่วงหรือสีม่วงอ่อนค่ะ ข้อกำหนดในเรื่องของโรงงานนะคะ แล้วก็โกดังต่างๆ มีรายละเอียดที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นสีม่วงอ่อนก็จะเหมาะกับการทำโกดังและก็คลังสินค้านะคะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เป็นตัวปัจจัยในเรื่องของผังสีที่จะทำให้ที่ดินมีราคาก้าวกระโดด หรือว่าเป็นการประเมินศักยภาพที่ดินเบื้องต้นก่อนที่จะทำการซื้อขายทุกครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้ความรู้ที่ดินขั้นพื้นฐาน แล้วก็สามารถเช็คได้กับสำนักงานที่ดินเว็บไซต์สำนักงานที่ดินทุกช่องทางนะคะ หรือว่าติดตามความรู้ดีๆได้ที่ช่อง Agent Plus ทุกช่องทางค่ะ